วันนี้เรามาพูดคุยอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดที่ยังพอสมัครได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันดีกว่านะครับอ่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะครับว่าแพ็กเกจแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดเนี่ยมันแทบไม่มีแล้วนะครับมันหายากมากๆครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปอยู่กับตัวแทนจำหน่ายครับและอาจจะไม่ทุกตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับอ่าคงไม่งงกันนะอาจจะมีตัวแทนจำหน่ายบางคนเนี่ยสามารถที่จะทำให้มันเป็นแพ็กเกจแบบไม่อั้นไม่จำกัดได้เออตัวแทนจำหน่ายบางคนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับฉะนั้นใครที่จะไปซื้อทางออนไลน์ช็อปปง Shopee อะไรพวกนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งผมเป็นคนใช้สองแบบสองระบบเลยนะครับระบบหนึ่งก็คือระบบเติมเงินอีกอีกแบบหนึ่งก็คือผมใช้ระบบรายเดือนครับแน่นอนละครับผมก็ต้องมีสองระบบนี้เพื่อเอ่อเอามาวิเคราะห์แล้วก็เปรียบเทียบให้ทุกๆคนได้เห็นภาพกันนะครับผมยืนยัน <laughs> ไม่ช็อปตอนนี้ไม่ช็อปผมยืนยันตอนนี้เลยนะครับ ว่า แพ็กเกจของระบบเติมเงินเนี่ยมันถูกที่สุดแล้วครับเพราะว่าผมผมเป็นคนใช้ระบบรายเดือนอยู่ ซึ่งระบบรายเดือนเนี่ยแพ็กเกจมันก็จะมีแต่แพงๆเริ่มต้นที่สามเก้าเก้าอย่างเงี้ยนะครับเออสองร้อยห้าสิบนี่ก็คือได้เน็ตน้อยมากอ่ะได้เน็ตได้เน็ตน้อยมากขั้นต่ำขั้นต่ำหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็มีแต่ว่าอินเทอร์เน็ตมันจะได้น้อยมากๆครับทุกคนได้สิบกิกเองอย่างเงี้ย ซึ่งของระบบเติมเงินเนี่ยมันจะมีแพ็กเกจที่หลากหลายและก็ประยุกต์การใช้งานได้หลากหลายกว่านะครับซึ่งระบบรายเดือนนะตอนนี้ยังยังไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่อั้นเลยนะครับแต่ว่าเติมเงินยังมีอยู่อ่ะเรามาดูตัวแรกกันหน่อยดีกว่านะตัวแรกเนี่ยที่ยังสามารถสมัครกันได้อยู่นะครับก็คือความเร็วสี่เมกะบิตครับสามร้อยบาทเก้าสิบวันเฮ้ตัวนี้จะเป็นแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดเลยแต่มีข้อแม้ก็คือยกเว้นแอป YouTube YouTube มันจะวิ่งแค่ สามแปดสี่ เค เท่านั้นคือมันจะดูวิดีโอไม่ค่อยคมชัดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าวิดีโอมันจะวิ่งแค่สามแปดสี่เท่านั้นนะครับไม่ใช่หนึ่งเมกไม่ใช่สองเมกไม่ใช่สี่เมกไม่ใช่สิบเมกไม่ใช่สิบห้าเมกแต่มันวิ่ง สามแปดสี่ เค มันน้อยกว่าเมกะบิตครับไอกิโลบิตเนี่ย <laughs> มันน้อยกว่านะครับเออซึ่งมันก็จะเหมาะกับคนบางกลุ่มบางท่านเท่านั้นนะครับอย่างเช่นคนเฒ่าคนแก่เออบางคนนะครับคนเฒ่าคนแก่บางคนที่เขาไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากมายนะก็แค่สวัสดีวันจันทร์วันพุธก็ชื่นใจพอใจมีความสุขแล้วอะไรประมาณนั้นนะเล่นเฟซเล่นไลน์แค่นั้นเลยนะครับ YouTube ไม่ไม่ค่อยได้สนใจสำหรับบางคนนะครับแล้วก็เด็กๆบางคนยุคใหม่นะครับเขาจะชอบแนว TikTok ชอบเรียวทาง Facebook ดูคลิปวิดีโอสั้นๆเร็วทันใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยได้สนใจ คลิปวิดีโอยาวๆทาง YouTube สักเท่าไหร่อันนี้ก็เด็กๆก็น่าสนใจครับเฉลี่ยออกมาก็ตกเดือนละร้อยปัจจุบันก็ยังสามารถสมัครได้อยู่นะครับตัวนี้ผมก็ทำมาหลายคลิปมากๆแล้วนะกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันสามเจ็ดแปดแปดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับอ่ะ ก็ยังก็เหมือนเดิมครับอาจจะสมัครได้บางเบอร์บางซิมก็แล้วกันนะบางเบอร์บางซิมเพราะว่าซิมแต่ละซิมเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปนะครับอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดเช่นเดียวกันครับตัวนี้จะมีราคาหกร้อยบาทครับหรือว่าตีเป็นเดือนเนี่ยเดือนละสามร้อยบาทความเร็วสี่เมกะบิตนะดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดหนึ่งเก้าสองสี่เหลี่ยมครับตัวนี้หกร้อยบาทถูกที่สุดแล้วครับนะตอนนี้นะฮะถูกที่สุดแล้วหกร้อยบาทได้ความเร็วสี่เมกแบบไม่อั้นเลยใช้ไปสองเดือนนะครับยาวๆแล้วก็ไม่ต่ออัตโนมัตินะครับไอโปรเก้าสิบวันตรงนั้นก็ไม่ต่ออายุอัตโนมัตินะครับหมดแล้วก็ค่อยมาสมัครใหม่นะ สมัครได้เรื่อยๆครับจนกว่าทาง True จะยกเลิกแต่ปัจจุบันก็ยังไม่ยกเลิกไปนะครับและก็แพ็กเกจสมัยใหม่ครับราคามันจะพุ่งปี๊ดไปนะครับค่อนข้างจะสูงเลยสองเมกะบิตครับราคาสามร้อยแปดสิบบาทรวมภาษีแล้วนะตัวนี้ก็จะมีค่าโทรในเครือข่ายด้วยนะครับตัดสายทุกสามสิบนาทีดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดห้าหกหนึ่งสี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับก็จะเป็นการสมัคร ความเร็วสองเมกะบิตนะครับไม่อั้นไม่ลดสปีดนะ อีกตัวหนึ่งครับความเร็วสี่เมกะบิตครับโทรในเครือข่ายไม่อั้นตัดสายทุกสามสิบนาทีนะครับดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดห้าหกสองสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับก็จะเป็นการสมัครแพ็กเกจสี่เมกะบิตในราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทครับสองตัวนี้สองแบบนี้ต่ออายุอัตโนมัตินะครับไอ้สองตัวก่อนนั้นเก้าสิบ เก้าสิบวันกับหกสิบวันไม่ต่ออัตโนมัตินะครับถ้าใครชอบแบบต่อก็ต้องเป็นราคานี้นะสามร้อยแปดสิบกับสี่ร้อยเจ็ดสิบครับ ส่วนความเร็วสิบเมกะบิตก็มีครับตัวนี้ก็สี่ร้อยแปดสิบสองบาทครับกดดอกจันเก้าร้อยดอกจันแปดห้าหกสามสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับตัวนี้ก็ต่ออายุอัตโนมัติให้เช่นกันนะสังเกตไหมครับว่าราคามันจะเอ่อเรทนี้ทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตไม่อั้นนะแต่ทางที่ดีอ่ะผมแนะนำแพ็กเกจที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ชอบแบบไม่อั้นไม่อั้นจริงๆนะครับนั่นก็คือสิบห้าเมกะบิตครับราคาสองร้อยบาทใช้เน็ตได้สามสิบกิกครับว้ายไหนบอกเน็ตไม่อั้นทำไมใช้สามสิบกิกมีสามสิบกิกด้วย ถ้าใครไม่ได้ติดตามกันนะครับก็จะบ่นอย่างนี้ทุกๆคนเลยคอมเมนต์มาเป็นแบบนี้กันหมดเลยนะครับเออไม่ได้ติดตามกันเนี่ยจากที่ผมเคยพูดไปหลายๆคลิปเลยนะครับถ้าใช้แพ็กเกจตัวนี้มันสามารถที่จะเพิ่มสปีดท้ายๆเดือนยามที่อินเทอร์เน็ตของคุณผู้ชมมาหมดยามที่อินเทอร์เน็ตสามสิบกิกตรงนี้มันหมดนะครับเออถ้ามันหมดไปแล้วใช่ไหมเปิดก็มาจัดสามเจ็ดเก้าศูนย์ตัวนี้ครับรหัสนี้สามเจ็ดเก้าศูนย์ใส่ไปสามสิบบาทใช้ได้เจ็ดวันแบบไม่อั้นไม่จำกัดไม่ลดสปีดเลยก็เท่ากับว่าแพ็กเกจสองร้อยบาทสิบห้าเมกตัวนี้นะครับก็คืออินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดนั่นแหละ และคุณผู้ชมก็จะจ่ายเดือนหนึ่งไม่เกินสองร้อยหกสิบบาทแน่นอนฟันธงผมฟันธงเลย <laughs> ไม่เกินสอง ร้อยหกสิบ บาทแน่นอน ซึ่งจะประหยัดกว่าทุกโปรที่มีเลยนะครับ สองร้อยหกสิบ เล่นยังไงก็ไม่ถึง สามร้อย บาท ประหยัดกว่าทุกโปรที่บอกบอกไปเลยนะครับ อืม แล้วก็ได้ความเร็วที่ เอ่อ สิบห้า เมกด้วย ไม่ใช่ สี่ เมก นึกภาพออกไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ สี่ เมก ไม่ใช่ สอง เมกนะครับ ไม่ใช่ สิบ เมก แต่เป็น สิบห้า เมกะบิตครับ แล้วมันก็จะไม่อั้นไม่จำกัด เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยเสริม สามเจ็ดเก้าศูนย์ เข้าไป มันก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตไม่อั้นแล้วทุกคน แต่ถ้าเกิดว่ามันมีอินเทอร์เน็ตไม่อั้นที่มันราคาแจ๋วๆถูกๆอ่ะ ผมก็จะรีบมาอัปเดตกันนะครับ แต่ณตอนนี้มันยังไม่มีทุกคน มันก็จะไปอยู่กับพวกที่ตัวแทนจำหน่าย ซึ่งผมไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายครับ อ่ะ ผมไม่ได้เป็นตัวแทนจำหน่ายครับ ผมนำเรื่องราว มีอะไรดีๆผมก็มาบอกต่อแล้วเอง แล้วก็มีตัวที่มันออกมาใหม่นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็น่าสนใจกันเลยทีเดียวทุกคนเลย ตัวนี้ก็ เก้าสิบเก้า กิกนะครับ มีค่าโทรทุกเครือข่ายด้วย เก้าสิบเก้า นาที สามร้อยสิบเก้า บาท ยังไม่รวมภาษีนะครับ แล้วก็ไม่ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ เก้าสิบเก้า กิก เก้าสิบเก้า นาทีค่าโทรออก สามร้อยสิบเก้า บาท ยังไม่รวมภาษีนะครับ อันนี้เป็นอินเทอร์เน็ตแบบเต็มสปีด น่าสนใจทีเดียว ถ้าคนต้องการอินเทอร์เน็ตแบบแรงๆสะใจก็ตัวนี้แหละครับ มาใหม่นะ ก็เลือกเอาก็แล้วกัน ถ้าสนใจนะ ถ้าไม่สนใจก็ผ่านไปนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปครับ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย กิ๊กกิ้ว